เราลองมาดูเบ็ดที่เรา ปักไว้นะครับ ที่แขวนไว้มีทั้ง ปลาชะโดนะครับนู่น ตัวนี้ปลาชะโดแล้วก็มาดูอ้าวตัวนี้ ดูคันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ทำงานแล้วครับ
โอเคเลยครับโอ้โหครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับนี่แหละครับคือ การหาปลานะครับโอ้หมานๆครับ ดูครับ นี่นะครับ เนี่ยดูปลานะครับ มีปลาตองนะครับ เนี่ยโอเคครับ โชคดีแล้วครับเนี่ย โอเคครับได้หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ติดตามดูอีกนะครับว่า เบ็ดที่เราแขวนไว้ จะมีปลากัด เหยื่อที่เรา ใส่ไว้เพิ่มเติมอีกไหมนะครับ เพราะว่าปลาแต่ละชนิดกินเหยื่อนี่แตกต่างกันนะครับ นั้นก็ฝาก ทุกท่านติดตามชมนะครับ ติดตามชมต่อไปครับ